เอ๊คู่นี้คุณผู้ชมขาไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดตัวหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อนเป็นเฟื่อนอะไรก็ไม่แน่ใจเบสรักวนีมีการควงแพทริกยูทูบเบอร์หนุ่มไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งเมย์พิชญ์นาฏแล้วก็ไฮโซบิ๊กด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดงค่ะก็คือคุณเมย์พิชญ์นาฏสาขากรเพราะว่ามีการถือฤกษ์ดีของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาควงแขนแฟนหนุ่มอย่างไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ค่ะเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่ามกลางเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงที่มีการเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายค่ะเช่นเดียวกับนักแสดงสาวและยูทูบเบอร์คนดังอย่างเบสรักวนีเธอเองก็มีการไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยแต่ที่หลายคนจับสังเกตว่าเบสไม่ได้ไปคนเดียวค่ะคือเบสเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศภายในงานแต่งของเมย์แล้วก็ไฮโซบิ๊กที่เต็มไปด้วยความน่ารักความอบอุ่นโอบอ้อมโอบล้อมไปด้วยคนที่รักทั้งสองคนอย่างคับคั่งนะคะแต่งานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับคืออยากจะกรี๊ดอยากจะตะโกนออกมาเลยค่ะเพราะว่าฟินมากๆเลยหลังจากที่เบสรักวนีค่ะมีการควงหนุ่มแพทริกไปร่วมยินดีในครั้งนี้ด้วยโดยเธอมีการออกมาโพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี นะคะสตอรี่ ไอ จี ขณะที่ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับคู่บ่าวสาวแล้วก็มีหนุ่มแพทริกเนี่ยยืนอยู่ข้างๆรวมถึงมีการแปะข้อความของเมย์พิชญ์นาฏที่บอกว่าเนี่ยพี่อยากจะบอกว่าพี่เชียร์คนที่ชื่อแพทริกนะชวนมางานด้วยได้นะแล้วก็อีโมจิรูปหัวใจอ่าซึ่งเธอก็ได้มีการเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะคะว่าชวนมาแล้วนะคะพี่เมย์ดีใจด้วยนะคะพี่เมย์คนสวยซึ่งนี่ถือเป็นการออกงานคู่กันครั้งแรกหลังจากทั้งเบสแล้วก็แพทริกเนี่ยถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์หลายคนเองก็เชียร์ให้ทั้งสองคนค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงหรือว่าแฟนคลับนะคะเชียร์ให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่รักกันจริงๆนอกจากนี้เบสยังมีการเหมือนว่าโพสต์ข้อความผ่านทาง TikTok ตัวเองนะคะในขณะที่ถ่ายรูปเซลฟี่กับแก้มบุ๋มปิยดาแล้วก็พี่พีทกันตพรแน่นอนว่ามีหนุ่มแพทริกร่วมเฟรมอยู่ด้วยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลยส่วนคู่ของเธอก็คือเบสกับแพทริกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงหรือเปล่าอันนี้คงจะต้องรอดูกันต่อไปค่ะ